สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่นะคะ ทั้งช่องทางเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ เรื่องของการปั๊มนมนะคะพี่กัล มีคนสงสัยแล้วก็มีคนทำแบบนี้เยอะค่ะ คือคลอดแล้วปั๊มเลย ต้องปั๊มเลยไหมคะพี่กัล หรือกลับไปบ้านลูกเข้าเต้าด้วยปั๊มนมด้วยลูกเข้าเต้าด้วยปั๊มนมด้วย แบบนี้เลยไหม เริ่มเมื่อไหร่นะคะ ไลฟ์นี้จะตอบคำถามตรงนี้ให้นะคะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดหัวใจค่ะ ให้กับพี่กัลค่ะ พี่กัลเห็นว่าตอนนี้มันจะมีกรณีที่คุณแม่แบบเพิ่งคลอดนะคะ แล้วก็ปั๊มนมไปด้วย แล้วก็เกิดปัญหาว่าลูกกินนมไม่พอ ทั้งจากอ่ะปั๊มได้ออกมาเป็นออนหลังลูกดูด แต่ก็บอกว่านมไม่พอลูกกินแล้วเหมือนไม่อิ่มต้องไปเอานมที่ปั๊มมาให้ลูกดูดอีกอะไรเงี้ย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะ ในเด็กแรกเกิดถึงหนึ่งเดือนแรกเนี่ย เขาจะดูดนมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่นานถึงสามชั่วโมง ตามมื้อนมเหมือนที่เนอร์เซอรี่ให้เราทุกสามชั่วโมง ทุกสามชั่วโมงแบบนี้ไม่ใช่ การดูดเต้านมแม่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกเนี่ยจะดูดแต่ละครั้งได้เยอะหรือเปล่า ถ้าดูดแต่ละครั้งได้ไม่เยอะเขาอาจจะนอนแค่หนึ่งชั่วโมง อาจจะนอนแค่สองชั่วโมงนะคะ รอบไหนได้เยอะเขาอาจจะนอนได้ถึงสามชั่วโมง ดังนั้นเราจึงไม่สามารถจัดสรรเวลาปั๊มนมได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าเราปั๊มเสร็จ เอาเผอิญลูกตื่น อ่ะ นมเพิ่งปั๊ม จริงอยู่น้ำนมมีการสร้างตลอดเวลา น้ำนมมีการสร้างถึงแม้ว่าเราจะปั๊มไป นมก็ไม่หมดเต้า เพราะการปั๊มนมมันไม่ได้ทำให้นมเกลี้ยงเต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันยังคงเหลือนมคงค้างเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ เราก็เลยจะต้อง ถ้าเราไปปั๊มออกนมเหลือ สมมติเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกตื่นขึ้นมาลูกก็ดูด ลูกก็ไม่อิ่ม เพราะว่านมเพิ่ง เพิ่งคลอด นมยังสร้างได้ไม่เยอะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นได้นะคะ พี่กัลจึงไม่แนะนำว่าเราจะปั๊มนมด้วยเข้าเต้าด้วยทันทีแรกเกิด ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำนะคะ อ่า นะคะ ให้คุณแม่เข้าเต้าให้ดี เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ลูกอาจจะดูดเต้าทุกหนึ่งชั่วโมง ทุกสองชั่วโมง ก็เข้าเต้ามันเข้าเต้ามันเข้าเต้าค่ะ หลังจากนั้นน้ำนมแม่จะมาดีขึ้นประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ น้องก็เริ่มกินนมได้เยอะขึ้น เพราะดูดเก่งแล้ว ดูดแล้วแบบ ดูดแล้วนม นมมาดีแล้ว ดูดได้นมเยอะแล้ว ดูดเก่ง เขาก็จะเริ่มนอนนานขึ้น นาน สองถึงสาม ชั่วโมง อ่า นะคะ เราถึงจะมาเริ่มปั๊มนมนั่นเองค่ะ ถ้าน้องนอนได้นานขึ้น เริ่มรู้ใจกันมากขึ้น แม่หายอ่อนเพลียจากการคลอด เราถึงจะเริ่มปั๊มนมนะคะ โดยปั๊มครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ปั๊มไปนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อ่ะ หลังลูกดูดปั๊มนม ปั๊มนม ตึ๊ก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  สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ลูกดูดเต้าเสร็จให้คุณพ่ออุ้มเลอ หรือคุณยายอุ้มเลอ แม่ก็มานั่งปั๊มนม ทำแบบนี้ค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ได้น้ำนมมาทำยังไงคะพี่กัล ได้น้ำนมมาไม่ใช่ไปป้อนลูกนะคะ เราไม่ไปป้อนลูกนะคะ เออ นะคะ ได้น้ำนมมานะคะ เดี๋ยวพี่กัลดูก่อนนี่มันใช้เท่าไหร่ สี่อ๋อ เดี๋ยวแกะอันนี้ดีกว่านะคะ ได้น้ำนมมาเราสามารถเก็บใส่ถุงนะคะ เพื่อสะสมเป็นสต็อกนมแม่ได้นะคะ อ่า สะสมยังไงคะพี่กัล เดี๋ยวนะคะ อ่า เราก็ใส่ถุงเก็บน้ำนมค่ะ ได้นมมาใส่ถุงเก็บน้ำนมนะคะ นั่นแกะผิดจนได้นะคะ อันนี้แปดออน ใส่ถุงเก็บน้ำนม อ่า รอบที่หนึ่ง สมมุติว่าได้แค่ออนเดียว ใส่ถุงเก็บน้ำนมนะคะ ใส่ถุงเก็บน้ำนมเสร็จ แกะ แกะถุงเก็บน้ำนมนะคะ ปิดฝาใส่ถุงเก็บน้ำนมเสร็จ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เอาไปแช่ในตู้เย็น อีกรอบนึง ปั๊ม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หลังลูกดูดนะ ใส่ถุงเก็บน้ำนมถุงเดิมนี่แหละค่ะ ไปใส่ในตู้เย็น แล้วก็แช่ไว้ที่เดิมในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ อ่า ทีนี้ อ่า ก็เก็บอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเราต้องปั๊มทุกรอบหลังกินนมไหม หลังจากที่สามอาทิตย์ สองสามอาทิตย์แล้วพี่กัลบอกว่าปั๊มได้ เราต้องปั๊มทุกรอบหลังกินนมไหม ไม่จำเป็น เพราะไม่เช่นนั้นแม่จะเหนื่อยเกินไป การเหนื่อย การพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะทำให้น้ำนมเรามาน้อยค่ะ อ่า เราควรที่จะ ปั๊มแค่วันละ สามถึงสี่ รอบพอ เอาเป็นรอบที่แบบว่าคุณพ่ออยู่หรือคุณยายอยู่ช่วยอุ้มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลางคืนก็ไม่จำเป็นต้องลุก ก็คือให้ลูกกินเต้านะคะ ถ้าคุณแม่ลองคิดสภาพ ถ้าคุณแม่ปั๊มนม อ่ะ ให้ลูกเข้าเต้าด้วยวันหนึ่งแปดรอบ ปั๊มนมอีกแปดรอบ หลังลูกดูด โอ้โห แม่แทบจะไม่มีเวลาพักเลยอะนะคะ หรือบางคนนี่นับแยกนะ เข้าเต้าอีกแปดรอบ ปั๊มนมอีกแปดรอบ รวมกันสิบหกรอบ โอ้โห อันนี้ก็ไม่ได้อีกนะคะ แล้วนมก็ ไม่พอให้กับลูก อันนี้ค่ะ เป็นวิธีการปฏิบัติกรณีที่ลูกเนี่ยดูดเต้าได้ เราจะไม่เริ่มปั๊มนมทันทีหลังคลอด ยกเว้นกรณีที่ลูกอยู่ตึกเด็กป่วย ลูกไม่ได้ดูดเต้าแม่เนาะ อยู่ตึกเด็กป่วย อันนั้นเราเริ่มปั๊มนมทันทีหลังคลอด หรือกรณีที่น้องเป็นเด็กที่มีความผิดปกติ เช่น มีพังผืดใต้ลิ้นและดูดได้ไม่ดี น้องน้ำหนักน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัม แล้วดูดเบาๆแผ่วๆ ดูดไม่ดีนะคะ อันนั้นเราสามารถปั๊มกระตุ้นได้หลังคลอดค่ะ อ่ะ ถ้าแม่บอกพี่ว่า ลูกดูดได้ค่ะพี่กัลดูดได้ดีเลย เต้านมกระเพื่อมเลย มีน้ำนมไหลอีกข้างนึงด้วยตอนลูกดูด แบบนี้แสดงว่าลูกดูดดี เราไม่เน้นปั๊มในช่วง สองถึงสาม อาทิตย์แรกเข้าเต้าอย่างเดียวเลย นะคะ บางคนอาจจะถึงหนึ่งอาทิตย์ก็ได้กรณีที่น้ำนมมาช้า เช่นตกเลือดอะไรอย่างเงี้ย เลือดออกมาก น้ำนมมาช้า บางทีก็เดือนนึงเลยแหละ ที่แบบถึงจะเริ่มทำสต็อก นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของนมแม่วันนี้ที่เอามาฝาก ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ หวังว่าไลฟ์วันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณแม่คุณพ่อนะคะ ใครดูย้อนหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลด้วยนะคะ วันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ